สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมตบปลานะครับ สกีบีดี้อกหักรักซิกมาฝาน้ำตาจับปูเอามานึ่งขายใจยังไง เลี้ยวคิงเลี้ยวยังเดียวยังเดียวได้ ไกลทางไกลโอ้ไฮโอสกีบีดีอะอะอะ สกีบีดีอกหักรักซิกมา ป่าน้ำตา มาดึงไข่แล้วคิงเลี้ยวยังเดียวยังเดียวได้ ใกล้ทางกายโอไฮโอสกีบีดีอะอะอะโอสกีบีดีอกหักรักซิกมา ป่าน้ำตาจับปูไข่ ก็สามารถให้มันวิ่งหนีไปได้ แมวอ้วน ฮะ นะสาโคปุตาลาสาคีอัมพูลัทสะสัมภูปันโนสุขโทลาสีกันตโล อาลิโซโวอาลิสัน รอเวลา รอเวลา หนึ่งชั่วโมง
แล้วออกเกม
อืมไม่ได้ฟรี ว้าวทุกคนผมได้การ์ด แต่ไม่ได้ฟรีนะ
ตอนแรกบอกว่า
มันไม่ฟรีไงเข้าใจไหมว่ามันไม่ฟรีอ่ะ ต้องหาแอปอื่นไหมนะ เปลี่ยนไปซา
ก็ข้อมูลกลับคืนมา รับติดต่อ แมว อืมไอ้นี่อะไรแบบนี้
อะไรครับแม่
หนูหนูทำอะไรอยู่ลูก
หนูกำลัง
วันนี้แล้วลูกพ่อนะ
แอปตัดต่อ
หนูกำลังเล่นกับกีตาร์อยู่ครับ
อ๋อ หนูหิวลูก
หิวครับ
หิว
หนูอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีคนอยู่ในบ้านเลย
เอามาม่าไปเอามาม่ามาต้มกินก่อนไป
เนี่ยแม่หนูถ่ายคลิปอยู่ เนี่ย
ใส่หม้อใส่หม้อต้มเลย เออ ต้มมาม่ากินก่อนนะ
ไม่ตัดต่อ
แม่แต่ว่าแบตหนูเหลือสิบห้าไม่ไม่ใช่แบตเหลือสิบสอง
ลูก
หลานแอปนี้มันตัดต่อได้แต่มันเสียตังค์
ไปต้มกิน
ฟรี
เสียตังค์หมายถึงข้างในอ่ะมันจะเสียตังค์เหมือนนั้นที่หลานโหลดให้กบอันแรกอ่ะ
ก่อนจะแม่กลับไปจ่าย
แม่ครับไอแอปแม่ไอแอปอันนี้มันเสียเงินไหมอะถ้าเราจะตัดต่อ
กูเคยใช้ เสียก็ว่าเสียร้อย
เสียแม่เนี่ยแอปเนี่ย
เปอร์เซ็นต์
มันไม่เสีย
ฮะ
เสีย
ไม่เสียใช่ไหมแม่
ไม่เสีย
ไม่เสีย ไม่เสีย ไม่เสีย แค่นี้นะแม่แบตหมดแล้ว เดี๋ยวเราสั่นหมดแม่แค่นี้ก่อน แม่แบตเราสั่นแบตหมด แม่ แม่
จางไปเลย
แม่ได้ยินไหม แม่
อะไร
ได้ยินไหมเนี่ย มันฟรีใช่ไหม
เออ
ฟรีโอเค
ไปหามาม่ามาต้มกิน
แบตหมดอ่ะ
ไปหามาม่ามาต้มกินนะแค่นี้แหละ
อืมครับครับ
หลานได้ได้ไงอ่ะ
ฟรีของฟรี
ไม่รู้ก็ห้าสิบ
พูดอยู่เจ็ดสิบเลย
จริงกูก็ไปรับจากตรงนั้นแหละตอนแรกที่กูได้เจ็ดสิบอ่ะ
คนทุกคนไม่ เออเฮ้ คนครับผมเมื่อกี้แม่ผมโทรมาขออภัยหนึ่งอะ มันจะเป็น ยังไม่ได้ตบเลยนะ ผมผมก็ตบหน้าคนดูแล้วถ้าคนดูไม่กดติดตาม ผมสร้างช่องใหม่นะ คือโทรศัพท์ผมพัง เดี๋ยวผมเลยมาตั้งช่องใหม่แท็บเล็ต ผมจะตบไปเว้ย มานี่เลย ปลาหน้าโง่ เอือปลากากทุกคน โอ้ common เอง กากาทุกคน common อืม ตอนนักเรียนใช่ไหม เออ เออต้องเรียน นี่แหละ
ยูทูบ
ก็อยากก็อยากทำคอนเทนต์เลย
วิดีโอ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้กัน อื่นๆ
อันนี้ด้วย
เอ้ยเป็นโปรเจกต์นะ
เออไม่เอาละ
เป็นโปรเจกต์ของคนตัว
อะไร วิดีโอ
วิดีโอเกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะ
เออ
เออ
เกมมิ่งนี้ได้ไหม
เกมไม่มี
ยูทูบ ยูทูบ
ยูทูบไป
อันนี้มันแอป
เอ ไอ เอ ไอ ใช่ไหม
อืม
เอ ไอ หรือแฟนดอม
เอ ไอ
โอเค สวย ก็สามารถดูคลิปได้ ก็ไปทำคลิปนี้ไหม ฮะ
ไม่อยาก
ก็อยากทำคลิปนี้ไหม ถ้าเราอยากให้มันอยากทำคลิปเขากดตรงนี้กดตรงนี้ถ้าเราอยากทำคลิปของเขา
ก็อยากทำคลิปนี้
กดตรงสีฟ้า
คลิปไหนได้
นี่ไง นี่เลือก เราต้องกดอันนี้ เนี่ย แล้วเลือกคลิปมา อ่า แต่ว่ามันรูปภาพนะ อันนี้ดีกว่าอันนี้มันเท่
อันนี้เหรอ
มันมันเลือกได้แค่รูปเดียวนะ
รูปนี้รูปนี้รูปเดียว
เราจะเลือกรูปไหน อันนี้ก็จะ เออใช่ไหม
เอสจัดเลย
ดีไหม นี่ไงได้แล้วเนี่ย นี่ได้แล้วบอก ส่งออกแล้วนะ แต่ส่งออกแล้วนะ แชร์ไปยัง
ไม่ มียูทูบไหม
เฮ้ยอ๋อตกใจเลย
แชร์ไปยังอะไรอ่ะ
ก็ใส่เข้ามาในโทรศัพท์กับนี้เขาใส่เขาส่งเข้ามาในเครื่องกับบ้า โอเคทุกคนแค่นี้ก่อนนะผมไม่ว่าง ยูทูบไม่มี ไม่มียูทูบเลย ไปลง ลงยูทูบเลย
เฮ้ยหลามดำเนินทำไมดำเนินทำไม
เอาไม่ไม่กันนะ
มันคือกดออกอีเมล
ไม่ใช่ เอาเข้าอีก
ไง
ได้แล้วเราก็กดลงเลย เอ๊ะ ดู ไม่นะนี่กบดีใจจะตกตกแล้วเลยเหรอ
นี่แหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่กบแก้แค้นใช่ไหมเนี่ย เอ้ยทุกคนช่วยผมด้วย ทุกคนช่วยผมด้วย ผมโดนต่อ ตัวอะไรไม่ได้จุดคลิปนะ แค่นี้นะ ไป
ไม่ออกโอ้ยไม่ออก
เออ ตายแล้ว
ลากอ้า
ทุกคนเตะตูแม่ง แค่นี้ทุกคน